เคยสงสัยไหม ทำไมคน mongolia ถึงใช้ตัวอักษรรัสเซีย ทั้งที่ mongolia ไม่ใช่รัสเซีย แล้วก็มีอักษรของตัวเองด้วยนะ ต้องย้อนไปปี 1941 ตอนนั้น mongolia เป็นประเทศคอมมิวนิสต์ และอยู่ภายใต้อิทธิพลของสหภาพโซเวียต โซเวียตเลยสั่งเปลี่ยนจากอักษรมองโกลแนวตั้งแบบจีน มาใช้อักษรรัสเซียคิริลลิกแทน เพราะอะไร เพื่อควบคุมอุดมการณ์คอมมิวนิสต์ และให้ผลิตสื่อปรับพิมพ์หนังสือได้ง่ายขึ้น ภาษา mongolia เลยต้องเพิ่มพยัญชนะใหม่อีก2ตัว เพื่อให้ใช้กับเสียงเฉพาะของภาษาตัวเองได้ จนถึงทุกวันนี้ mongolia ยังใช้อักษรรัสเซียอยู่ แต่รัฐบาลก็กำลังฟื้นฟูอักษรมองโกดั้งเดิมกลับมา เพื่อรักษาเอกลักษณ์ของชาติไว้
และหากใครกำลังหาหนังสือดีๆ ในการพัฒนาตัวเอง สามารถสั่งซื้อได้ที่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ